สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ nana จะมาพาทุกคนไปลดหน้าท้องด้วยท่าง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยนะคะ ไปค่ะ
คลิปนี้ค่ะเราจะทำด้วยกันทั้งหมด 5 ท่านะคะ ไม่รวมท่าที่คลายกล้ามเนื้อเหมือนเดิมค่ะ เซตนี้นะคะเราจะเป็นท่านั่งทั้งหมดเลยค่ะ ทำท่าละ 10 ครั้งนะคะ ทำเท่าที่ไหว ฟังเสียงร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เราเริ่มจากนั่งชันเข่าทั้งสองข้างเท้าชิดเลยค่ะ มือกอดเอาไว้ที่หัวเข่าเลยนะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ยืดอกเงยหน้าคอตึง แล้วหายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังค่ะ กดคางชิดอก ยุบท้องเข้าไปเท่าที่เราทำได้เลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเขม่าท้องค่ะ ดึงตัวไปด้านหลังนะคะ มือดึงเข่าเอาไว้ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกขึ้น หายใจออกโก่งหลังเขม่าท้อง หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกโก่งหลังเขม่าท้องค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกเงยหน้า หายใจออกดึงตัวไปข้างหลังเขม่าท้อง มือดึงเข่า หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้อง หายใจเข้าดึงกลับตรงกลาง หายใจออกดึงตัวไปด้านหลังยุบท้องลงไปเท่าที่ไหว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ากลับตรงกลาง ผ่อนลมหายใจออก ท่าต่อไปค่ะ เลื่อนมือไปกดพื้นไว้ด้านหลังนะคะ ปลายนิ้วมือหันเข้าหาตัวค่ะ เอนหลังลงไปเล็กน้อยนะคะ ชันเข่าทั้งสองข้างเท้าชิดกันเหมือนเดิม หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกเหยียดขาขวาออกไปค่ะ จะวางที่พื้นหรือยกขาลอยเอาไว้ก็ได้นะคะ กลับ ยืด หายใจเข้ากลับค่ะ หายใจออกยืดขาออกไป กลับตรงกลาง ยืดขา กลับ ยืด งอเข่ากลับ ยืดขาให้ตึง กลับ ยืด ใครไม่ไหววางพื้นเลยค่ะ กลับ เหยียดออกไปให้ตึง ใครไหวให้ขาลอยจากพื้นไว้นะคะ กลับ ยืดขาออกไปค่ะ เหยียดให้ตึง เกร็งท้องค่ะ กลับ ยืดอีกหนึ่งครั้ง งอเข่ากลับ สลับข้างค่ะ ยืดขาซ้ายเหยียดออกไป กลับ ยืด งอเข่ากลับ ยืดขาซ้ายให้ตึง ใครไม่ไหววางพื้นเลยค่ะ กลับ ยืด กลับ ยืด กลับ ยืดขาออก ใครไหวให้ขาลอยจากพื้นไว้ค่ะ กลับ ยืดออกไปให้ตึง กลับ ยืด กลับ อีกสองค่ะ ยืด กลับ ยืดให้ตึง งอเข่ากลับ ท่าต่อไปค่ะ ชันเข่าเหมือนเดิม ยืดแขนขวาไปด้านหน้า ยกขาขวาขึ้นมาแตะ ลง ขึ้น ลง เกร็งหน้าท้องนะคะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกสองค่ะ ขึ้น ลง ยกขาแตะ งอเข่าลง สลับข้างมือขวากดพื้นยืดแขนซ้ายมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมาแตะที่มือ ลง ขึ้น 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 ลง อีกหนึ่งรอบค่ะ ยกขาขึ้น งอเข่าลง ต่อไปมือทั้งสองข้างกดพื้นเอาไว้ก่อนค่ะ ยืดขาขวาเหยียดออกไปเลยนะคะ แล้วยืดแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นมาแตะที่มือค่ะ ลง ขึ้น ใช้กำลังจากหน้าท้องนะคะ ลง ขึ้น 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 ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ วางขาลง สลับข้างงอเข่ากลับเข้ามาค่ะ เหยียดขาซ้ายออกไปยืดแขนซ้ายไปด้านหน้า ยกขาซ้ายขึ้นมาแตะ ลง ขึ้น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  ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ครั้งสุดท้ายค่ะ ยกขาแตะ วางขาลง ลดมือลง ชันเข่าสองข้างเอาไว้นะคะ ท่าต่อไปค่ะ เลื่อนมือมากอดที่เข่าค่ะ หายใจเข้าลึกยืดอกเงยหน้าก่อน ผ่อนลมหายใจออกค่ะ ต่อเลยนะคะ เหยียดขาขวาออกไปค่ะ เก็บขาซ้ายกลับเข้ามาฝ่าเท้าชิดต้นขาด้านในนะคะ ยกสองแขนขึ้นยืดหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องก้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ กดหน้าท้องให้แนบต้นขาค่ะ ขึ้น ยกแขนขึ้นมาด้วย หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลง กดหน้าท้องลงไปหน้าไม่แตะไม่เป็นไรค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไปเท่าที่ได้นะคะ ยกหลังขึ้น ลดมือ สลับข้างยืดขาซ้ายออกไปค่ะ เก็บขาขวากลับเข้ามาฝ่าเท้าชิดต้นขาด้านใน ยกสองแขนยืดหลังหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงด้านหน้ามือจับเท้าหรือกดที่พื้นก็ได้นะคะ ขึ้น หายใจออกลง อย่าลืมกดหน้าท้องลงไปค่ะ หน้าไม่แตะไม่เป็นไร ขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไป หายใจเข้ายกหลังยกแขน หายใจออกยืดตัวไปด้านหน้าพับตัวลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกหลัง แล้วหายใจออกก้มลงไปอีกหนึ่งครั้ง ขึ้น ลดมือลงค่ะ ยืดขาสองข้างเหยียดออกไปให้ตึงสองแขนยกอีกครั้งหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ มือวางที่พื้นไต่มือออกไปเท่าที่ได้ ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจนะคะ อย่าลืมเขม่าท้องเอาไว้ด้วยค่ะ หน้าไม่แตะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปกังวล เน้นหน้าท้องกดลงไปค่ะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาค่ะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมานะคะ มือขวากดพื้นด้านหลังค่ะ ยกแขนซ้ายค่ะ แล้วเอาแขนซ้ายมาขัดที่หัวเข่าค่ะ บิดตัวไปทางขวานะคะ ใครยืดหลังมือแตะขาได้นะคะ ยืดแขนออกไปค่ะ หลังมือแตะขา กลับ มือซ้ายกดพื้นด้านหลังยกแขนขวาหายใจเข้า หายใจออกแขนขวาขัดที่เข่าซ้ายบิดตัวไปทางซ้ายค่ะ บิดกลับ คลายค่ะ เก็บขากลับเข้ามาขัดสมาธิไม่ต้องซ้อนเข่า มือขวากดพื้นด้านข้างค่ะ มือซ้ายจับที่ศีรษะทางขวาแล้วเอียงคอลงทางซ้ายค่ะ เอียงช้าๆนะคะ ให้รู้สึกว่าคอบ่าทางขวาตึงเลยค่ะ ขึ้น คลายค่ะ มือซ้ายยืดออกไปกดพื้นด้านข้าง ยกมือขวาขึ้นมาค่ะ มือจับที่ศีรษะทางซ้าย หายใจออกเอียงคอลงทางด้านขวาค่ะ ยืดให้รู้สึกว่าบ่าเราตึงเลยนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ ลดมือลง มือวางที่เข่าค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกหลังตรงค่ะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าไม่ยากเลยนะคะ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ แล้วใครฝึกจบนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกnanaหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ